ข้อ 28 นะครับ ข้อนี้บอกว่าถ้าเม็ดเลือดแดงเซลล์1อยู่ในหลอดเลือดแดงที่แขนซ้ายนะครับ ต้องเดินทางไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ เซลล์เม็ดเลือดแดง ดังกล่าวต้องเคลื่อนที่ผ่านหลอดเลือดฝอยทั้งหมดกี่ชุดนะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่กันนะครับ ตัวนี้เซลล์ เม็ดเลือดแดงนะครับ เซลล์เม็ดเลือดแดงตอนนี้อยู่ที่แขนซ้ายเนาะ อยู่ที่แขนซ้าย เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าจะวนเข้าไปหัวใจอีกรอบหนึ่งก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะต้องไปผ่านหลอดเลือดฝอยที่แขนซ้ายก่อนเนาะ อันดับแรกเลยจะต้องเข้ามาที่หลอดเลือด ฝอย ที่แขน ซ้ายก่อนนะครับ พอผ่านหลอดเลือดฝอยที่แขนซ้ายปุ๊บก็จะไปที่หลอดเลือดดำนะเพราะว่าเป็นเลือดเสียที่ ผ่านกระบวนการใช้งานใช่ไหมครับ ก็จะไปที่หลอดเลือด ดำ นะครับ แขนซ้ายเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับ ออกจากหลอดเลือดดำ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมาที่ superior vena cava นะครับก่อนเลย นะครับ ก็คือหลอดเลือดดำใหญ่เนาะ Vena cava นะครับ เสร็จปุ๊บจาก superior vena cava นะครับ ก็จะมาเข้าที่หัวใจและทีนี้เวลาเลือดเสียเข้าที่หัวใจก็คือจะเข้าที่ ห้องอะไรครับ ห้องบนขวานะครับ จากบนขวาก็มาที่ห้องล่างขวาใช่ไหม ห้อง ล่าง ขวา นะครับ ตรงนี้คือหัวใจแล้วนะ เข้ามาหัวใจแล้ว พอมาห้องล่างขวาแล้วห้องล่างขวาก็จะยังไงครับทีนี้ ก็จะสูบฉีดเลือดไปใช่ไหม โดยผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่า pulmonary artery นะครับ Pulmonary artery นะครับ ตรงนี้นะครับ สูบฉีดไปที่ไหนนะครับ ก็คือไปที่หลอดเลือด ฝอย ที่ปอดใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะไปแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหมครับ พอฟอกกลับมาเป็นเลือดที่ดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาที่อะไรครับ pulmonary vein นะครับ ตัวนี้ พอเป็นเลือดดีใช่ไหมครับทีนี้ก็เข้าไปที่หัวใจเหมือนเดิมนะครับหัวใจห้อง อะไรครับ ห้อง บน ซ้ายนะครับเข้ามาทางซ้ายนะ ถ้าครูจำครูก็จะจำว่า ขวาร้ายซ้ายดีนะครับก็คือเลือดดีจะเข้าทางซ้ายนะครับเลือดเสียจะเข้าทางขวานะครับโดยเข้าทางหัวใจห้องบนนะ แล้วก็ออกไปจากหัวใจ ห้อง ล่าง ซ้าย นะครับก็จะไปที่ ร่างกายต่อไป นะครับ จะไปส่วนไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับก็จะมีลำดับการไล่แบบนี้นะครับก็คือ เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะอยู่แขนซ้ายก่อนใช่ไหมพออยู่แขนซ้ายปุ๊บก็จะไปถูกใช้นะครับการที่มันจะถูกใช้เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะลำเลียงไป ออกซิเจนไปให้เซลล์ได้เนี่ยก็คือจะต้องผ่านหลอดเลือดฝอยตรงนี้ก่อนเนี่ยเป็นชุดที่1ใช่ไหมครับพอผ่านหลอดเลือดฝอยเสร็จปุ๊บมันก็จะวนกลับมาทีนี้พอให้ออกซิเจนเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นเลือดเสียแล้วก็จะเข้าทางหลอดเลือดดำนะครับ จากหลอดเลือดดำก็จะหลายๆหลอดเลือดดำเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ตรงเส้นเลือดดำที่ชื่อว่า superior vena cava นะครับเสร็จปุ๊บก็ไปเข้าห้องบนขวาล่างขวาออกทาง pulmonary นะครับ artery แล้วก็ไปฟอกที่ปอดนะครับแล้วก็มาเข้าที่ pulmonary vein นะครับแล้วก็มาที่หัวใจห้องบนซ้ายนะครับล่างซ้ายแล้วก็ปั๊มออกไปใช้ที่ร่างกายนั่นเองนะครับก็จะมีหลอดเลือดฝอยอยู่2ชุดนะครับคือชุดหนึ่งอยู่ที่ร่างกายตรงที่เราเอาเม็ดเลือดแดงไปใช้ชุดที่2ก็คือเป็นหลอดเลือดฝอยที่อยู่บริเวณปอดที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองนะครับดังนั้นในข้อนี้ก็จะมีอยู่2ชุดก็คือตอบข้อที่2นั่นเองนะครับสำหรับข้อ28นะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไป ข้อ29นะครับข้อนี้ถามว่าเหตุการณ์แลกเปลี่ยนแก๊สผ่านเหงือกของสัตว์น้ำนะครับจึงเกิดได้น้อยกว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านปอดของสัตว์บกนะครับ ก็พูดง่ายก็คือทำไม เหงือกเนี่ยนะครับถึงมีการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยน้อยกว่าปอดนั่นเองนะครับ ข้อที่1บอกว่าเหงือกมีพื้นที่ผิวน้อยกว่าปอดข้อนี้ไม่ใช่นะข้อนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ น้ำมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศ ใช่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เหตุผลของข้อนี้นะ เพราะว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยจะ มีค่ามีเกี่ยวกับพวกแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนนะครับออกซิเจนที่ละลายในน้ำน้อยกว่าในอากาศเนี่ยใช่นะครับตรงนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยที่มันเกิดกับเหงือกน้อยกว่าอากาศก็เป็นเพราะว่าในอากาศเนี่ยมีแก๊สออกซิเจนมากกว่าในน้ำนั่นเองนะครับความชื้นที่เหงือกมีปริมาณมากจึงไม่ใช่นะครับเหงือกมีความสามารถในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้น้อยกว่าถุงลมในปอดไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเหงือกนี่มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ย มากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันสามารถจับกับตัว ออกซิเจนเนี่ยได้ดีกว่าปอดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าในน้ำก็มีออกซิเจนอยู่น้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นเหงือกเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการจับพวกออกซิเจนได้ดีกว่า ปอดด้วยซ้ำนะครับ ส่วนข้อที่บอกว่าทำไมมันถึงมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือกเนี่ยน้อยกว่าที่ปอดก็เป็นเพราะว่าในน้ำนะมีออกซิเจนอยู่น้อยนะครับก็คือข้อ3นั่นเองจริงๆไม่ได้ยากนะแต่ว่าโจทย์มันมาเขียนให้เรางงแค่นั้นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่30นะครับบอกว่า จากการตรวจวินิจฉัยคนไข้รายหนึ่งพบว่าคนไข้สามารถผลิตแอนติบอดีต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแต่ไม่สามารถผลิตแอนติบอดีต่อต้านเชื้อไวรัสได้นะครับ ข้อใดเป็นองค์ประกอบที่ผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของคนไข้รายนี้ ระบบภูมิคุ้มกันตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผลิตแอนติบอดีเนี่ยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถผลิตแอนติบอดีเนี่ยต่อต้านเชื้อไวรัสได้นะครับถามว่ามันผิดปกติตรงไหนการที่คนไข้สามารถผลิตแอนติบอดีที่ ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้เนี่ยนะครับเป็นการทำงานระหว่างเซลล์ B กับเซลล์ T นะครับซึ่งเซลล์ B เนี่ยจะถูกกระตุ้นให้ผลิตแอนติบอดีหน่อยโดยเซลล์ T นะครับโดยที่เซลล์ T เนี่ยจะถูกกระตุ้นโดย ที่ชิ้นส่วนแอนติเจนนะครับหรือเชื้อโรคเนี่ยที่ถูกย่อยโดยวิธีการที่เรียกว่าฟาโกไซโทซิสนะครับ ซึ่งจากกรณีนี้นี่คนไข้นะครับสามารถผลิตแอนติบอดีต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้นั่นแปลว่าการทำงานของเซลล์ B กับเซลล์ T เนี่ยยังปกติอยู่นะครับแต่ว่าที่มันไม่สามารถผลิตแอนติบอดีมาต้านเชื้อไวรัสได้เนี่ย เกิดจากเซลล์ที่ชื่อว่า ไมโครฟาจนะครับตรงนี้ที่จะ มีความผิดปกติของกระบวนการนะครับที่เกิด ฟาโกไซโทซิสนั้นไม่สามารถย่อยไวรัสได้นะครับมันเลยไม่สามารถที่จะ สร้าง ตัวแอนติบอดีที่จะมาต้านเชื้อไวรัสได้นะครับก็คือเป็นความผิดปกติของเซลล์ไมโครฟาจนั่นเองนะครับถ้าเป็นเซลล์แบคทีเรียเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเซลล์แบคทีเรียเนี่ยจะเกี่ยวกับเซลล์ B กับเซลล์ T นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไวรัสเนี่ยจะเป็นเซลล์ไมโครฟาจนะครับตรงนี้ดังนั้นถ้า ไม่มีแอนติบอดีสำหรับต่อต้านเชื้อไวรัสเนี่ยก็แปลว่า ตัวเนี้ยทำงานผิดปกตินะครับหรือไมโครฟาจเนี่ยทำงานผิดปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับทีนี้ ข้อที่31นะครับตรงนี้บอกว่าการทำงานของไตในสภาวะคนปกติเนี่ย จำเป็นต้องอาศัยกระบวนการขนส่งโซเดียมแบบ active ที่ท่อไตนะครับ ถ้าร่างกายไม่สามารถขนส่งโซเดียมแบบ active ได้ การผลิตปัสสาวะของคนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ การที่ มีการขนส่งนะครับแบบ Active โซเดียมแบบ Active เนี่ยหมายความว่า ตัว Active Transport เนี่ยนะครับก็คือการขนส่งโดยใช้พลังงานใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับการขนส่งโดยใช้พลังงานเนี่ยจะขนส่งจากบริเวณที่มีความเข้มข้นเป็นไงครับ ความเข้มข้น มาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยนะครับ บริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นมากนะครับ ก็คือมันจะ ขนย้ายจากบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยๆเนี่ยไปบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารอยู่มากนะครับ บริเวณนี้ครูขอเทียบกับฉี่แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นสารในร่างกายนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการแพร่แบบธรรมดาเนี่ยจะแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นมากเป็นมาบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้า Active Transport เนี่ยมันเป็นการแพร่โดยใช้พลังงาน ที่มันจะฝืนภาวะธรรมชาติให้แพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยเนี่ยไปบริเวณที่มีความเข้มข้นมาก พูดง่ายก็คือมันจะเอาโซเดียมที่อยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับที่มีอยู่ในปริมาณที่น้อยเนี่ยออกไปใน ฉี่ที่มีโซเดียมเนี่ยมากอยู่แล้วนะครับ ถามว่าถ้าไม่เกิดกระบวนการนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือฉี่ที่ออกมาเนี่ยจะมีความเข้มข้นของ โซเดียมเนี่ยมันน้อยนั่นเองนะครับ น้อยกว่าปกติ เพราะว่า โซเดียมในเลือดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะข้ามมาฝั่งนี้ได้มากนะครับ ดังนั้น ประเด็นแรกเนี่ยเราต้องเคลียร์ไปก่อนว่า ตัวน้ำปัสสาวะหรือฉี่เนี่ยนะครับจะมีความเข้มข้นน้อยกว่าคนปกตินะครับ ก็คือมีสิทธิ์ถูกก็คือตรงนี้ คือข้อ 4 กับข้อ 5 นะครับ แล้วถามว่า ฉี่ที่ออกมาจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าการสะสมโซเดียมในเลือดเนี่ยมันมีมากนะครับ ตัว ไฮโปทาลามัสเนี่ยก็จะสั่งให้เรานั้นฉี่ออกมามากกว่าปกตินะครับ ก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับความเข้มข้นน้อยฉี่มากเนี่ยหมายความว่าฉี่ที่ออกมาเนี่ยมีโซเดียมน้อยนะครับ หรือเอาง่ายๆก็คือเป็น ออกมาเป็นเหมือนกับเราดื่มน้ำมากอะนะครับ ความเข้มข้นออกมาก็จะเป็นฉี่ที่ไม่ได้สีเหลืองมากนะครับ แต่ว่าคำว่าฉี่ในปริมาณมากก็คือฉี่บ่อยนั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ตรงนี้คือถ้าเกิดไม่เกิด active transport เนี่ยความเข้มข้นของฉี่จะลดลงนะครับ แล้วถามว่ามีผลยังไงก็คือจะมีผลให้เราฉี่ในปริมาณที่มากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยตอบข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 32 นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใด ผิดเกี่ยวกับแอลลีนนะครับ ข้อ 1 บอกว่าแอลลีนของยีน 1 ที่ควบคุมลักษณะเดียวกันอยู่บนโลกัสเดียวกันใช่นะครับก็คือยีนที่มันควบคุมลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่เป็นคู่นะครับ บนโลกัสเดียวกัน ความต่างของรูปแบบของแอลลีนก่อให้เกิดความหลากหลายของพันธุกรรมใช่นะครับ ความแตกต่างของแอลลีนขึ้นอยู่กับลำดับนิวคลีโอไทด์บนสาย DNA ของยีนใช่นะครับ ก็คือ การจับลำดับเบสนั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ลักษณะ 1 ถูกควบคุมด้วยแอลลีน 2 แอลลีน แล้วแอลลีนทั้ง 2 ถูกถ่ายทอดไปยังเซลล์สืบพันธุ์ แกมีตเดียวกันข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้ามันโดนควบ คูณด้วย 2 แอลลีน เช่น A ใหญ่กับ A เล็ก เวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเป็นแกมีตเนี่ยจะถูกแยกออกเป็น A ใหญ่ 1 แล้วก็ จะเป็นครูเทียบให้ดูอาจจะเป็นอสุจิตัวที่ 1 เป็น A ใหญ่อสุจิอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น A เล็กนะครับแล้วก็มันจะแยกออกจากกันดังนั้นข้อนี้ผิดนะมันจะไม่อยู่ด้วยกันนะครับแต่ถ้าอยู่ด้วยกันนั่นหมายถึงเป็น
Call incoming.
เซลล์ที่อยู่บนเซลล์ร่างกายนะครับ ข้อที่ 5 บอกว่าหาก
Call incoming.
เกิดการ mutation ที่แอลลีน 1เซลล์สืบพันธุ์นั้นอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรุ่นลูกหรือไม่ก็ได้ใช่นะครับตรงนี้นะครับก็คือ
Call incoming. Call incoming.
เป็นการ
Call in.
mutation นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการเกิดบนยีนเด่นหรือยีนด้อยนะครับถ้าเกิดบนยีนด้อยก็อาจจะไม่ส่งผลถึงรุ่นลูกในรุ่นถัดมาก็ได้นะครับดังนั้นข้อที่มันถูกก็คือข้อที่ 4 นั่นเอง นะครับ ที่กล่าวผิดเกี่ยวกับแอลลีนนะครับที่บอกว่า แอลลีน2แอลลีนแล้วแอลลีนทั้งสองจะถูกถ่ายทอดไปยังเซลล์สืบพันธุ์ไม่ใช่นะครับเวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันจะถูกแยกออกก็เลยตอบข้อ 4 นะครับสำหรับตรงนี้
โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม.4 ถึงม.6 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป